สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทเนาะก็ห่างหายกันไปหลายวันอยู่เหมือนกันไม่ได้อัปเดตคลิปไม่ได้อัปเดตงานเลยนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะคะ นั่งนับพระซีนพระนะคะ นารายณ์พลิกดวงเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะต้องจัดส่งแล้วอาจจะเอาไปปลุกเสกอีกสักรอบนึงแล้วก็เสร็จแล้วก็ ส่งให้ลูกค้านะคะ ให้หัวสายได้เลย ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของร้านเกจิมหาเวทหรือว่าเข้าไปติดตามนะคะแฟนเพจของร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังเนาะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook กลุ่มนะคะ หรือว่าจะเป็น LINE เป็น TikTok เป็น IG นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางเลยที่ติดตามกันนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้รับสายมาหลายวันแล้วไม่ได้ตอบแชทมาสัก3วันแล้วค่ะ เพราะว่าปาอยากจะเคลียร์เรื่อง พระนารายณ์พลิกดวงของหลวงพ่อพัดให้จบนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ว่ามันต้องนับพระดูว่าจำนวนเนี่ยถูกต้องครบถ้วนไหม แล้วก็เตรียมเอาพระคละนะคะ แล้วก็จัดใส่ลงลัง100 องค์นะคะ ว่าแต่ละเนื้อจะต้องใส่โซนไหนเท่าไหร่บ้างอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเกิดว่า รับสายหรือตอบแชทหรืออะไรเนี่ยคือ มันจะไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะว่าน้องปามันจะงงค่ะ มันจะสับสน เดี๋ยวมันจะผิดพลาดกันนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าขอเคลียร์ตรงเนี้ยสัก 3-4 วันก่อน ตรงนี้ก็ค่อย เบาละ เบาละค่ะ พรุ่งนี้ก็อาจจะวุ่นๆนิดนึง ก็แค่ว่า เอาลงลังในส่วนที่ยังเหลืออยู่อะไรอย่างนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องปาจะ มาพา มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ตอนนี้กระแสกำลังร้อนแรงมากๆเลยนะคะ เพื่อนบ้านเรานะคะ ชาวต่างชาติชาวจีนนิยมนะคะ ที่จะเก็บนะคะ รุ่นนี้กันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งน้องปาก็มีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่แค่ว่าอยากจะเอามาให้พี่ๆหลายท่านนะคะ ที่ชอบเรื่องเครื่องรางที่ชอบเรื่องพระเครื่องนะคะ ชอบเรื่องอะไรที่แบบว่า ใครๆที่คิดว่าขุนแผนใช่ไหมเขาจะมีขุนแผนกับขุนช้าง ใครๆก็ว่าขุนแผนเนี่ยก็เรื่องเจ้าเสน่ห์ มหาอำนาจหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าขุนช้างเนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณว่าเป็นเจ้าสัว เพราะตามตั้งแต่ตามตำราตาม โบราณนะคะ คือเขาเป็นเจ้าสัว เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะบูชา อยากจะเป็นเจ้าสัวนะคะ อยากมีเงินทองมากมายมากมีเยอะแยะมากมายเนี่ย ก็จะต้องมาบูชา พระเครื่อง ของขุนช้างนะคะ นี่ตามด้านหน้าที่เห็นนี้นะคะ เป็นขุนช้างรุ่นขุมทรัพย์เจ้าสัวของวัดสันป่าม่วงที่จังหวัดพะเยานะคะ ซึ่ง เดี๋ยวน้องปาต้องบอกก่อนนี่น้องปามีแค่นี้ค่ะ เห็นไหม ซึ่งนะคะความจริงอ่ะรุ่นนี้นะคะรุ่นขุมทรัพย์เจ้าสัวเนี่ยขุนช้างเนี่ยของวัดสันป่าม่วงเนี่ย จำนวนสร้างนะคะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะพระอาจารย์พีระนะคะเมตตาอธิษฐานจิตให้ซึ่ง อธิษฐานจิตนะคะปลุกเสกในวันที่9เดือน9ปี59เลขสวยมากความจริงอ่ะน้องปาเป็นคนที่ชอบเลข5995หลวงพ่อพัดท่านก็ชอบเพิ่งมารู้นะหลวงพ่อพัดท่านก็ชอบเลข59กับ95เลข59และ95คือเลขของจักรพรรดิ เลขของความร่ำรวย นะคะเลขของความร่ำรวย เลขของจักรพรรดิ ท่านปลุกเสกนะคะวันที่9เดือน9ปี59นะคะซึ่งความจริงอ่ะ รุ่นเนี้ยถ้าเกิดคนที่สะสมคนที่ชอบจริงๆจะสนุกสนานมากๆเลยกับการที่ว่าตามหาเนื้อพระผงเนี่ยพระผงเนี่ยเป็นอะไรที่ คนที่ชอบและเสพพูดง่ายๆว่าเสพติดเลยก็ได้ว่าได้เกี่ยวกับเรื่องพระผงเพราะว่าลูกค้าปาบางคนน่ะพระเหรียญไม่เอาเลย นะคะจะเก็บสะสมบูชาแต่พระผงนะคะเพราะว่าพระผงเนี่ย มวลสารจัดจ้านเยอะมวลสารได้มาเยอะมวลสารคือเขาใส่กันได้เยอะนะคะสำหรับพระผงแล้วรุ่นนี้ค่ะมีเนื้อหามวลสารเนี่ยแล้วก็หลายโทนหลายสีมากๆเลยไม่ได้มีแค่ที่ปาโชว์นะเขามีเนื้อสองสีเนื้อโอ้โหเยอะเยอะมากๆค่ะก็ชอบแบบไหนก็เก็บน้องปาเห็นบางทีไปเจอเขาประมูลหรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเนื้อนี้ถูกชะตาต้องใจเราเราก็อ่ะเก็บซื้อเข้ามานะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะคือความจริงเขามีหลายโทนเนาะหลายโทนหลายตะกรุดมีทั้งแบบฝังตะกรุดหลายดอกหรือว่าแบบไม่ฝังตะกรุดก็มีมวลสารหลักๆนะคะมวลสารหลักๆมีอะไรบ้าง มวลสารหลักๆเนี่ยเยอะเยอะมากๆเลยมีทั้งอิฐพระธาตุนะคะมีผงสมเด็จวัดอินมีผงไม้มะรุมตายพายเดี๋ยวน้องปาจะให้พี่ๆหลากหลายท่านดูนะคะด้านหน้าถ้าถามน้องปาว่านี่เนื้ออะไรโซนอะไรน้องปาตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นคือชอบเนื้อไหนปาก็เก็บเนื้อนั้นปาไม่ได้ดูหรอกค่ะว่าอันนี้เขาเนื้ออะไรหรืออะไรยังไงเพราะว่าทุกเนื้อก็ผ่านพิธีมาเหมือนกันพิธีเดียวกันนะคะอยู่ที่ความชอบส่วนตัวของเรามีหลากหลายคนก็แล้วแต่กระแสนิยมบางคนเขาชอบเนื้อนี้เขาก็เก็บเนื้อนี้หรือบางคนรู้ว่าเนื้อนี้จะเหนือหายากสร้างน้อยเขาก็เก็บแต่มันอาจจะเป็นเนื้อที่ปาไม่ได้ชอบอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะก็แล้วแต่ว่าพี่ๆท่านไหนที่จะตามหานะคะเก็บพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยชอบโทนไหนชอบสีไหนหรือฝังตะกรุดไม่ฝังตะกรุดฝังแบบไหนอะไรยังไงก็ ไปสะสมกันเอาตามเก็บกันเอานะคะ เขามีหลากหลายมวลสารเยอะมากๆผงไม้เสาวิหารไม้สักทองตายพายตะเคียนตายพายผงใบย่านางผงลาวาผงขมิ้นผงธูปบูชาพระผงสมเด็จบางขุนพรหมนะคะก็มี ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมแบงค์เสกหลวงพ่อคูณพลอยเสกของหลวงพ่อคูณพลอยเสกแม่ชีบุญเรือน แล้วก็พลอยเยอะแยะมากมายเลยจากพม่าหรืออะไรเงี้ยผงดินพระเจ้าตนหลวงผงมวลสารวัดแคนะคะที่สุพรรณบุรีซึ่งถ้าเกิดใครไปสุพรรณบุรีน้องปาไปบ่อยค่ะวัดแค เวลาปาไปสุพรรณบุรีน้องปาก็จะไปวัดแคบ่อยมากๆเลยนะคะก็ ไปหาไปกราบที่วัดแคเนี่ยจะมี ศาลขุนแผนแล้วก็มีขุนช้างด้วยนะคะที่วัดแคถ้าพี่ๆท่านไหนผ่านไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็สามารถแวะไปกราบนะคะที่นั่นได้ นะคะที่วัดแคก็จะมีขุนแผนเหมือนกัน โด่งดังมากๆขุนแผนนะคะของวัดแคก็หลากหลายรุ่นเลยดังเกือบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะมีหลากหลาย วัตถุมงคลเหมือนกันเพราะว่าเวลาปาไปวัดแคทีนึงเนี่ยปาก็ไปบูชามาเยอะอยู่เหมือนกันมีเยอะเลยล่ะค่ะหลากหลายคือเป็นวัตถุมงคลของตู้วัดนะคะปาก็ไปบูชามาความจริงรุ่นนี้อย่างที่บอกค่ะผงมวลสารเยอะมากๆเลยบอกเท่าไหร่ก็บอกไม่หมดเยอะจริงๆนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะที่จะชอบเกี่ยวกับเรื่องมวลสารเยอะๆเนี่ยปาแนะนำได้อีกหนึ่งรุ่นเลยรุ่นนี้อยากจะเป็นเจ้าสัวนะคะอยากมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมากมายทำมาค้าขึ้นค้าขายอะไรก็รุ่งเรืองลองดูค่ะลองดูนะคะบูชาขุนแผนไม่ใช่ขุนแผนขุนช้างเราก็ติดจากขุนแผนกันเนาะ เพราะว่าน้อยมากที่จะสร้างขุนช้างค่ะคือน้อยมากๆจริงๆที่จะสร้างขุนช้างนะคะส่วนใหญ่คนก็จะมุ่งไปแต่ขุนแผนซะส่วนมาก ก็คือขุนช้างเนี่ยน้อยที่จะสร้างกันตะกรุดเนี่ยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยตะกรุดเนี่ยเขาฝังอ่ะก็จะมีไม่มีตะกรุดก็มี3ดอก4ดอก5ดอก7ดอก8ดอก9ดอก3ดอกเขาก็จะประมาณว่า ตะกรุดฝัง3ดอกเป็นเศรษฐีค้ำดวงตะกรุด4ดอกเจ้าสัวรวยทรัพย์ ตะกรุด5ดอกเป็นเศรษฐีทั้ง5ตะกรุด7ดอกเป็นเศรษฐีเงินเหลือนี่7ดอก นี่เป็นเศรษฐีเงินเหลือตะกรุด8ดอกเป็นทรัพย์เศรษฐีตะกรุด9ดอกเป็นเศรษฐีก้าวหน้าอันนี้ตะกรุด9ดอกน้องปาเก็บโซนนี้มาข้างหน้ามีแบงค์ด้วยนะแบงค์เสกนะคะของหลวงพ่อคูณแบงค์เสกหลวงพ่อคูณนะคะ มีอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวจะให้ชมนะว่าเป็นยังไงให้ชมดูชัดๆอันนี้เป็น5ดอก นี่ เป็นเนื้อนะคะเนื้อเขามีหลายโซนมากๆเลยน้องปาไม่รู้นะว่าโซนนี้ชื่อเนื้ออะไรอะไรยังไงเพราะว่าน้องปาคืออย่างที่บอกค่ะน้องปาเก็บตามความชอบไม่ได้สนใจเลยว่าอันนี้เนื้อเขาเรียกว่าชื่ออะไรหรืออะไรยังไงเรามองแล้วรู้สึกว่าอันนี้สมบูรณ์ดีอันนี้สวยรู้สึกเข้าตาที่เราชอบก็บูชาก็ เอาบูชามานะคะไปประมูลไปบูชามาด้านหลังเขาก็ฝังอย่างที่บอกค่ะทั้งพลอยเสกตะกรุด5ดอกคือเศรษฐีทั้ง5มีพลอยเสกของพ่อคูณหลวงพ่อคูณนะคะพลอยเสกแม่ชีบุญเรือนด้วยนะคะนี่ เป็นขุนช้างนะคะเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเป็นขุนช้างนะคะรุ่นขุมทรัพย์ เจ้าสัวนะคะวัดสันป่าม่วงที่จังหวัดพะเยาสร้างประมาณ 1,679 องค์นะคะพระอาจารย์พีระท่านก็เมตตาอธิษฐานจิตให้นะคะวันที่9เดือน9ปี59นี่ เขาก็มีหลากหลายเนื้อเลยเนื้อนี้นะคะ น้องปาเอาไปปิดทองเองทองเดิมๆเขาเป็นแบบนี้ วันนั้นคือนึกยังไงไม่รู้อยากจะลองปิดทองพระดู ก็ หยิบองค์นี้มาลองมานั่งปิดทองเอง ลองมาปิดทองเอง ข้างหลัง5ดอกนะคะฝัง สวยงามอันนี้ปิดเองนะปิดเองนักเลงพอ <laughs> เพราะว่าบูชาเองนะคะ ก็จะอยู่บนหิ้ง ขุนช้างนะคะก็ใส่พานเอาไว้วันนี้เห็นช่วงนี้กระแสเขาแรงมากๆเลยก็เลยเอามา อัดคลิปซะหน่อยเผื่อพี่ๆหลากหลายท่านยังไม่รู้ว่าโอ้มีขุนช้างด้วยหรออะไรอย่างนี้ ขุนช้างนะคะก็มี5ดอกเมื่อกี้ก็5ดอก5ดอกเนาะอันนี้แบบไม่มีตะกรุด แบบนี้แบบไม่มีตะกรุดนะคะนี่ เนื้อหามวลสารเขาแบบว่าจัดจ้านมากๆดูมวลสารเขาเนื้อหาเขานะคะ นี่น้องปาให้ดูชัดๆนี่ มีแบงค์ส่งแบงค์เสกทุกอย่างนะคะบูชาแล้วจะได้ร่ำรวยนะคะค้าขายทำมารุ่งเรือง ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ น้องปาเอาวางไว้บนหิ้งนะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะแบ่งก็แบ่งได้น้องปาแบ่งให้ได้ค่ะ5ดอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะ5ดอกน้องปามีหลายองค์อยู่นะคะ5ดอกมีหลายองค์อยู่9ดอกรู้สึกจะมี3องค์แต่น้องปาเอามาโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็น7ดอกค่ะ อันนี้คือทองเดิมๆนะคะที่แปะที่ปัดมาจากวัดทองเขาจะประมาณนี้เป็นสีแบบนี้ไม่เหมือนทองของน้องปานะที่น้องปาแปะค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะนี่ นี่7ดอกนะคะนี่ค่ะก็เขียนไว้วัดสันป่าม่วงนี่7ดอก สวยงาม มวลสารแบบว่าสุดยอดมาก ขุนช้างนะคะ ถือถุงทองด้วยจะได้ร่ำรวยนะคะเก็บเงินเก็บทองได้เยอะๆ อันนี้ก็เป็นอีกเนื้ออีกโซนหนึ่งเขามีหลายโซนอยู่ สวยเนาะดูแล้วมีเสน่ห์ดีค่ะเนื้อผงเนี่ย อันนี้4ดอก นี่4ดอกนะคะ4ดอกก็คือเจ้าสัวรวยทรัพย์ เจ้าสัวรวยทรัพย์นะคะ สวยงามมากๆเลย ก็สวยดีหลากหลายเนื้อปาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องมวลสารนะคะเพราะว่ามวลสารที่บ้านเยอะมาก แล้วไหนจะพี่ๆหลากหลายท่านนะคะรู้ว่าปาชอบทำพระผงหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะส่ง มวลสารมาให้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้9ดอกค่ะเนื้อสีแบบออกฟ้าๆ turquoise หน่อย ออกฟ้าๆเขียวๆสวยงาม9ดอกนะคะ9ดอกปามี3องค์มั้งเดี๋ยวไว้ ออกนะออกได้ค่ะเพราะว่าปามีองค์ในใจของปาอยู่แล้ว ที่เหลือก็แบ่งๆกันไปได้ค่ะ แจกจ่ายความร่ำรวย ยิ้มแย้ม รวยๆนะคะบูชาแล้ว นี่ เห็นไหมมวลสารนะคะ มวลสารจัดๆเลย9ดอก ฝังพลอยฝังแร่จัดเต็ม แต่ส่วนมากน้องปลาที่เก็บเอาไว้ก็คือน้องปลาเก็บ5ดอกอะเยอะนี่ก็5ดอก เนี่ย นะ2 4 5น้องปลาเก็บ5ดอกเยอะอยู่ค่ะ5ดอกมีเยอะอยู่เหมือนกันนะหลายองค์เลยล่ะ น่าจะเกือบ10องค์นะน่าจะเป็น10นะปะว่า อันนี้คัดเอามา สวยงาม เนื้อหามวลสารเขา มวลสารเยอะจริงๆค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะขุนช้างนะคะของวัดสันป่าม่วง มวลสารเยอะ ก็วันนี้น้องปานำอีกหนึ่งรุ่นนะคะมารีวิวมาให้พี่ๆหลากหลายท่านที่ชอบเกี่ยวกับขุนช้างขุนช้างขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยนะคะขุนแผนความจริงทางร้านเยอะมากๆจริงๆโหรีวิวเดี๋ยวไว้จะรวบรวมขุนแผนที่ทางร้านมีนะคะของหลากหลายเกจิคณาจารย์เลย แต่ขุนช้างอะแทบจะไม่มีเลยค่ะเนี่ยมีรุ่นนี้นี่แหละที่เป็นขุนช้าง ขุนช้างคนไม่ค่อยสร้างนะคะเพราะว่าสร้างตามตำรานี่ยากอยู่เหมือนกัน เสกให้เป็นโภคทรัพย์นะคะ โภคทรัพย์มหาทรัพย์นี่เสกยากค่ะ เสกให้เป็นโภคทรัพย์ สวยงาม โอเคค่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่นำมาแนะนำเนาะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะก็สอบถามน้องปาได้ค่ะถ้าเกิดแบ่งได้ก็แบ่งเนาะถ้าเกิดว่ายังไงแบ่งก็แบ่ง5นิ้วเอ้ย5ตะกรุดเนาะ5ดอกไปนะคะกับ9ดอกที่มี7ดอกนี่ ไม่แน่ใจว่ามีองค์นี้หรือว่ามีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูบนหิ้งอ่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทย์ สวัสดีค่ะ ไปอยู่จีนเยอะมากค่ะสำหรับรุ่นนี้สร้างน้อยด้วย